กับเจ้าของผลงานเพลงปล่อยน้ำเซนานอง หมาและคุ และก็อีกหลากหลายผลงานเพลงที่แฟนๆให้การตอบรับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับผู้นำสุดแกร่ง แพรวพราวแสงทอง
พี่น้องจังหวัดเลยขอเสียงหน่อยค่ะ ก่อนอื่นก่อนไก่มือสิบนิ้วแพรวพราวแสงทองขอยกใส่เก่าเท่าใส่เหนือหัว ลำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์เจ้าทินเจ้าฐาน เจ้าบ้านเจ้าเมืองคุณพระแก้วสามประการขอยกไว้ใส่เหนือหัวสะก่อนค่ะ โอ้ละนอ เอาละฮะนี่จังว่าสาธุ สาธุ สาธุ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการ จังว่าคุณได้คุณคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงเจ้าดินเจ้าทาน ถึงเจ้าบ้านเจ้าซอง สถิตในหนห้องของเขตจักรวาล มือสิบนิ้วสาธุการเทวันน้อยใหญ่ องค์โมเทพท่านไทยกำฝ่ายเมืองสวรรค์ ละจังว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ให้มาปกมาบัง ให้มากังมาลำย้ำลำรอง โอ้โห ละนอ พระคุณ เอ๋ยมันเดือกแล้ว สวัสดีค่ะ เสียงอยู่ใสเสียง และเป็นบ้านน้อยย่อมือนอบถนอมคุณผู้ทรงย่อมือนอบถนอมคุณผู้ทรงองค์ผู้เป็นหน่วยแก วแววเหลื่อมดังมานี้ไหวฮอดที่รัตนาไตรสามบารมีเฮืองงามแผ่ปกกวบเก่านบถึงเจ้าครูบาผู้สอนสั่งศิษย์ก็เอาใจตั้งอย่านึกว่าอยู่สุยังสองสาลำทุกทินเลือไก่เพราะอาจารย์สมุนไพรผู้สอนลำและก่อนคอยสอนสีกันนิ่งนำสุบัติอย่างคุณแบ่งทางเที่ยวทองหอดมองที่ไม้ดีหรือให้คอยพำเพียรสอนศิษย์สังบอนในคุณบ่มีไม่มาคุณเคยสร้างบาลาทั้งเคยก่อข้าเขาย่อมือนอบพระคุณเจ้าใส่เสียนผิดพลาดเพี้ยนเนียนก่อนำผู้ผู้ใดดีใดดูสิหากมีดีใดเป็นเทียนไตใสแสงแจ้งสว่างผลจังโพใสตั้งกวมกับเกศ อัญจุรีสุนทรก่อนนานอัญจุรีสุนทรก่อนนานลำเลิกถึงท่านคุณบิดรมารดาให้กำเนิดก่อเกิดชีวาให้กำเนิดก่อเกิดชีวารักทุกดังดวงตาโอเพื่ออารียังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่ายังบ่มีสิ่งใดเทียบเท่าพระคุณของเจ้าเหนือยิ่งชีวีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีเลี้ยงลูกให้อยู่ดีกินดีปกป้องเพรีอันตรายนานาปกป้องเพรีอันตรายนานาพระคุณหล่นฟ้าพายพงเปิดถิ่นเปิดเพชรดินว่ามีได้เกินกันแม่นพระคุณคุณลูกนี่สั่งก่อมาหน้าสีย่อยกใส่พานบูชาเพียงบอกตอบตาด้วยสวยตองเอแต่งวดมาลาแม่เอวอนไหวบ่ลืมแสนป่าเปิบทุกอย่างมีมากกันอาสาแทนคุณบนพลังของท่านถึงวันเดือนเมื่อฤดูกาลพันเปลี่ยนโลกก็เขียนคุณไปในใจนั้นบ่สูญบ่สูญในใจนั้นบ่สูญว่าเทพเทวาชั้นบน ว่าเทพเทวาชั้นบนทั่วฟ้าสกลบันดลพรชัยปกป้องคุ้มครองใจใจปกป้องคุ้มครองใจใจลูกน้อมเอาไว้ครูบาอาจารย์ไหว้วานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนรมิตพรสี่ประการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอให้สุขสำราญยืนมั่นไปเลยขอให้สุขสำราญยืนมั่นไปเลยเสียงแค้นดังลงไหลทางใบสาวบาลำสีได้ใบลำใหญ่ยามเดินว่าลำยืนลำยาวลำสามจังว่าสองมือนับอวยจะได้เวลาผ่อนมาลำอ่อนแอมพอดมาส่งสารทุกเขตทรงเน่ายังอยู่ดี อยู่ดีก็เน่ายังอยู่ดี เชิบเชิบเชิบ เอ็ดเอ็ดเอ็ด บอดพี่น้องบอด อ้าวฮานี่จากบอนบัดอัดอวยทางเพลงก็เลยงเจ้าเลยงเลงใส่ทั้งบอดมาโยมาหยอดซ้อนลอดมาใส่แพ้วพราวสิได้รับรองตกแฟนทุกเขตแควนคอยส่งแรงใจเป็นเจ้าพวงมาลัยส่งมายัดเยี่ยมมาเทียมข้างเสานังคือเก่าแพ้วพาลูกเจ้ามาแล้วอีแม่เอ๋ยเดละน พี่น้องเอ้ยเอิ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 งเอิงเอิงเอ้ยชะเออเอิงเอ้ยนะชะเออเอิงเอ้ยเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อใช่เด้อเด้อเด้อใช่เอ้ยเฮ้ย บัดนี้ได้สิลำห้าวจะตาเอาละนอบัดนี้มาฟังบัดบอดเออ อะขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว มามาแล้วสาวแพ้วพ้าวแสงทองมาหอดแล้วมาเอาแนวมันไปไวมาเอาในมันไปวัด มาเอาแนวขี่คันไปไวถ้าเตือนสวยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว เฮ้ย เสียงลำถิ่นอีสานดังก้องแพรวพราวแสงทองขอพระคุณแฟนแฟน โอบเอื้อเมตตาเลือดแสนทั่วทุกถิ่นแดนอยู่เคียงข้างเรื่อยมาขอบพระคุณแรงใจน้องพี่ ลูกนี้ทราบซึ้งรัก แรงเชียร์ผลักดันกายาจนบังเกิดนามว่าแสงทองฟินแลนด์จนบังเกิดนามว่าแสงทองฟิน แอนบอดอรชรวาทา แอนบอดอรชรวาทาออกลีลาอีลาออยอินอ้อยงามย่อยเสือหน้าไทยเอียบยางใหญ่มาก่อนใส่เสียงเพลงอับบรรเลงกล่อมกันฉลองงานวันนี้ แสงทองฟินแลนด์บอดวานไว้กราบด้วยใจที่จงรักภักดี มอบความสุขสำราญกับเอฟซีผลงานหน้าเวทีจากแสงทองฟินแลนด์ ขอทดแทนด้วยเสียงลำนำส่ง จุดประสงค์ส่งไปทั่วดินแดน ให้พ้นจากความลำบากยากแสนก็เพราะเป็นแฟนให้ความเมตตา เชิญ โตผู้ข้าวันทากราบใสขอพระอินทราไทยถึงฟ้าฝ่ายสวงในโลกกว้างให้ดีลำน้ำดูองค์พระสัพพัญญูเบิกแง่งพี่น้อง ผู้ปวดปองโลกข้าพยาสัวยาได้โคเก็บปวดตัวเจ้าผู้สุขคน ลูกมาสนสิได้กล่าวแล้วพอดอ่านลำน้ำคำกลอน ให้จะเดิน ศรัทธาเออ เออ ขอบคุณทุกแรงใจที่มอบให้แสงทองฟินแลนด์ได้ดีเสมอมาค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะ โอ้โห หนาวบ่พี่น้อง หนาวนี้กอดใคร โอ้ยหนาวก็ห่มผ้าทั่วหูจักคว่ำอยู่ <laughs> เราสวัสดีพี่น้องชาวเมืองเลยค่ะ ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอหนองหีสุขุสุคนค่ะ บ่แม่นตี น้องหินตี จักแล้วขอยลืมใส่สระอีลืมใส่นอหนู <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะเมื่อสิบนิ้วแพร่พราวกราบสวัสดีไปยังพี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนกราบขอบคุณไปยังผู้จัดงานใจดี จองไว้ตั้งแต่สามปีที่แล้วย่ายแล้วย่ายอีก ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณรอยยิ้มด้านหน้าเวทีเบิร์ดสุขุสุคนค่ะ มาจากไหนผู้สาว หนาววะ กินเบียร์เด้อมันจังเศร้าหนาว กินเบื่อเนี่ย ขอบคุณค่ะป้าป้าป้า เอาเท่าห้านี่ <laughs> ว่าแม่นแล้วเขินคอยตี เขาเอิญป้าประเดี๋ยวก็ทำเป็นเขิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 เออ เอาบ่มีเงินกระบายคือเก่านั่นล่ะป้าบ่ต้องเขินดอก หนูสวยไหม โอ้ยผู้บ่าวทั้งนี้เขินข่อยบัดที่นี่จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับพี่น้องค่ะ เป็นจะได้เนาะแม่ สำบายดีบอ เออขันกูบ่สำบายกูก็นอนอยู่โรงพยาบาลบุนละเนาะแล้วมา <laughs> แม่ ใส่ เอฟ ซี นาริตาขอเสียงแน่ เอฟ ซี แพ้วพ้าวเดมีบอ เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด มักอยู่มักแพ้วพ้าวแต่ว่ามักผัวมันหลายกลัวมาสั่นว่า โพดเนาะเอาอาจารย์คอยเปลี่ยนเพลงได้มือนี่ มาแหลกครูในเด้อจากเพลงเด้อขออนุญาตจัดให้ผู้สาวด้านหน้าเวทีขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมลี่
เออหมากับหมาแม่
<laughs>
คอยสิเป็นหมาดอก
มานางเอกเอ็มวี
อุ้ยน้ำกลนหัวหน้าประทันแต่ละมือนี่
เออ
หากหัวหน้าคือเก่าอะล่ะ
ลองเพลงเก่ามันกับเบียร์เนาะกับเปลี่ยนไม่แน่ล่ะ
สุดยอดอีหลีแม่คอย
แต่ว่าผัวนั่นผู้เก่าอยู่
เออผวนเอาผู้เก่า
ผู้เก่าอยู่
แต่ว่าเพลงเปลี่ยนไม่ดูดูได้เลยลูกน้องน้ำประทัน
ช้าๆสักหนึ่งผลงานเพลงค่ะ ขอบคุณค่ะ